อ้าว เชิญพบกับวิทยากรสาวได้เลย วิทยากรสาวแสนสวยนะครับ หุ่นเซ็กซี่ เป็นวิทยากรที่มาจากอเมริกาลสินธุ์ ทำความเคารพหน่อยครับ ทำความเคารพวิทยากรหน่อย
วิทยาวุธ
เรียบอาวุธ เรียบอาวุธ ตามระเบียบพัก
ตามระเบียบพัก
เดี๋ยววิทยากรสาวเราจะให้ความรู้นะครับ อันนี้บรรยากาศคล้ายๆ อยู่ในลอนดอน
Good morning.
พูดไทยไม่ค่อยชัดนะ พูดไทยไม่ค่อยชัด ภาษาอังกฤษ
Where are you?
Thailand.
Where are you? Where are you?
Where are you?
คุณมาจากไหน
คุณมาจากไหน
I'm from Thailand.
อ๋อ I come from Thailand. At the left or right?
หยังครูแปลแหน่
Left and ไหน
ซ้ายหรือขวา
ซ้าย เอาเห็นบ่ได้แล้วครู
ซ้าย
แถวตุ้ง
แถวตุ้ง
ซ้าย ซ้าย ซ้ายคือ left left ซ้าย right right ขวานะครับ ทิศทางนะคะ นะคะ เราจะเลี้ยวไปทางซ้ายนะครับ นะคะ ยังไม่ชินเนาะ ยินดีต้อนรับนะคะ อันนี้คือสถานที่ที่เราจะเข้าไปสู่ค่ายนะคะ เราก็ต้องเลี้ยวซ้ายเข้าไปนะคะ แถวตรง ซ้าย หัน หน้า เดิน เลี้ยวซ้ายเข้าไปนะคะ
เอา ไอ้พวกดูน้ำหนามเป็นบ่
เลี้ยวซ้ายเข้าไปค่ะ
ขายแล้วโปแตก